สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครูมนัสชนกเช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นในเรื่องของการลบกัน การลบคือการอะไรคะนักเรียน การลบก็คือการลดลงไปเรื่อยๆนั่นเองใช่ไหมคะนี่เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะทีนี้ นะคะครูจะให้เรียนนะคะลองทำในสมุดดูนะคะ โดยนักเรียนต้องเปิดหนังสือเรียนก่อนนะคะ ให้เรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะในหน้าที่ สี่สิบ เลยค่ะ เป็นเรื่องของการบวกนะคะ อ่า มันจะเป็นข้อที่สามใหญ่นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีการหาผล ลบค่ะ ขอโทษค่ะ อ่า แสดงวิธีการหาผลลบนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ทีนี้เหมือนกับการบวกเลยค่ะนะคะ เราก็จะต้องเอาเขียน เราต้องเขียนแบบแรกเขียนวิธีทำก่อนเนาะ เขียนวิธีทำเสร็จขีดเส้นใต้สองเส้นใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะต้องเอาจำนวนแรกมาใส่บรรทัดแรกก่อนนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะ อ่า ต่อมาจำนวนที่สองก็เขียนในบรรทัดที่สองค่ะ สองอยู่หลักหน่วยใช่ไหม เราจะต้องใส่ให้ตรงกับหลักหน่วยเหมือนกันค่ะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็เลขหนึ่งค่ะ จากนั้นอันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายลบใช่ไหมคะ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบระหว่างบรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงในบรรทัดที่สองนะคะ แล้วอย่าลืมใส่อะไรเอ่ย ลูกน้ำด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้การลบแตกต่างจากการบวกยังไง การบวกมันคือการเพิ่มถูกไหมคะ แต่การลบเนี่ยมันก็คือการลดลงมานะคะ อย่างเช่นมีอยู่ศูนย์ค่ะนักเรียน นักเรียนคิดง่ายๆเลยนักเรียนมีตังค์อยู่ศูนย์บาทนะคะ แล้วเพื่อนอีกคนมายืมเราสองบาท เรามีให้เพื่อนยืมไหมคะ เราไม่มีถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเราต้องทำยังไงคะ เราก็ต้องไปยืมคนข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ศูนย์อ่าเรียนจำง่ายๆก็ได้ ถ้าตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง เราจะต้องขอยืมนั่นเองนะคะ ถ้าตัวบนนะคะ น้อยกว่าตัวข้างล่าง เราจะต้องขอยืมคนข้างหน้านะคะ หรือง่ายๆเรามีอยู่ศูนย์เขาขอสองเราไม่พอ นักเรียนทำมือศูนย์ก็ได้ เขาต้องการเลขสองค่ะ สองนิ้ว หนูมีให้เขาไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอยืมคนข้างหน้าใช่ไหมคะ อ่าเวลายืมเราต้องยืมคนข้างหน้าเรานะคะจำไว้นะคะ เรายืมคนข้างหน้า เวลายืมนะคะ ฟังให้ดีๆนะ เวลายืม เราต้องลดออกไปหนึ่ง เดิมตัวนี้คือเลขอะไรคะสองเราต้องลดออกไปหนึ่งมีอยู่สองหักออกไปหนึ่งจะเหลือหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ขีดและเขียนเลขหนึ่งไว้ด้านบนค่ะ อ่า จากนั้นเวลาให้ให้เขาไปสิบ สิบบวกของเดิมของเดิมเป็นเท่าไหร่ศูนย์เพราะฉะนั้นสิบบวกศูนย์ ศูนย์บวกอะไรจะได้เลขตัวนั้นถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นสิบบวกศูนย์ก็จะมีค่าเป็นสิบนั่นเองทีนี้เรามีอยู่สิบอ่าเรียนทำมือสิบนิ้วสิบเขาขอไปสองนักเรียนก็ต้องหักออกไปกี่นิ้วนั่นเองสองค่ะหนึ่ง สองอ่ะทีนี้นักเรียนเหลือเท่าไหร่คะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเลขอะไรนั่นเองแปดค่ะ ต่อมามีอยู่หนึ่งเขาต้องการหนึ่งค่ะหนึ่งหักออกไปหนึ่งจะเหลืออะไรคะไม่เหลือเลยมันก็คือเลขอะไรนั่นเองศูนย์ค่ะ ต่อมามีอยู่เก้าอ่ามีอยู่เก้านิ้วขึ้นมาเก้านิ้วเก้าหักออกไป สองค่ะหนึ่ง สองจะเหลือเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใส่เลขอะไรคะ เลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ต่อมามีอยู่เจ็ดอ่ามีอยู่เจ็ดหักออกไปเท่าไหร่หนึ่งหักออกไปหนึ่งเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะเราก็ใส่เลขหกนั่นเองต่อมามีอยู่แปดค่ะมีอยู่แปดหักออกไป หนึ่งก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องใส่เราจะต้องใส่เลขเจ็ดนั่นเองต่อมาเลขหนึ่งค่ะหนึ่งหักออกไป หนึ่งเหลือศูนย์ค่ะอ่าแล้วก็ใส่เลขศูนย์ไว้นะคะทีนี้ใส่ลูกน้ำนับหนึ่ง สอง สามค่ะแล้วขีดเส้นใต้ กี่เส้นเอ่ย สองเส้นใช่ไหมคะอ่า ไม่ได้ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยก็ได้นะคะเรามาทำพร้อมกันเลยทีนี้ตัวแรกเป็นศูนย์เราไม่ต้องใส่ค่ะถ้าตัวแรกเป็นเลขศูนย์ไม่ต้องใส่ใส่ตัวถัดไปคือเลขอะไรคะเจ็ดคำตอบก็คือเจ็ดหมื่นหก พัน เจ็ด ร้อยแปดค่ะอ่าเจ็ดหกเจ็ดศูนย์แปดนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่สองอ่าถ้าได้เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วขึ้นข้อใหม่ค่ะ ข้อที่สองทันไหมเอ่ยอ่า นะคะ ข้อที่สองค่ะนักเรียนให้นักเรียนลบสองจำนวนเหมือนกันนะคะจำนวนแรกลบกับจำนวนที่สองว่าได้คำตอบเท่าไหร่อันดับแรกเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นนั่นเองจากนั้นนะคะเขียนจำนวนแรกก่อนค่ะสองแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยสิบค่ะใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นจำนวนที่สองเขียนบรรทัดที่สองค่ะเก้าใส่ให้ตรงกับเลขศูนย์นะคะเจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่งค่ะจากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะคะแล้วครูลืมอะไรเนี่ยเครื่องหมายเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ อ่ะเหมือนเดิมค่ะมีอยู่ศูนย์ลบเก้าซึ่ง ศูนย์ลบเก้าได้ไหมคะศูนย์มันน้อยกว่าเก้ามีอยู่ศูนย์แต่เพื่อนต้องการเก้านิ้วมีให้เพื่อนไหมคะไม่มีเพราะฉะนั้นเราจะต้องขอยืมซึ่งขอยืมใครนักเรียนคะเราต้องขอยืมใครคะ ขอยืมแม่ได้ไหมคะไม่ได้ ใช่ไหมคะขอยืมเลขหน้าเลยค่ะอ่ะศูนย์ยืมหนึ่งค่ะ หนึ่งไม่อยู่หนึ่งเวลา ให้เขายืมต้องลดตัวเองออกไปหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือ ศูนย์ค่ะ ต่อมา ศูนย์เวลาให้เขาต้องให้ไปสิบใช่ไหมคะซึ่งสิบบวกศูนย์ก็จะได้เท่าไหร่สิบบวกศูนย์ก็จะได้สิบนั่นเองทีนี้มีอยู่สิบลบเก้านั่นเองค่ะทีเนี้ย มันต้อง บางทีนิ้วไม่พออย่างนี้ใช่ไหมคะเราจะมานับนะคะโดยที่เราจะนับจากเลขน้อยไปหาเลขมากอ่ายังไงมาดูเช่นมีอยู่เก้าใช่ไหมคะเก้านับเท่าไหร่ถึงจะได้สิบ เก้าแล้วสิบเพราะฉะนั้นเก้า นับเท่าไหร่นับไปกี่นิ้วถึงจะได้สิบคะนับไปหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบของสิบลบเก้าก็คือหนึ่งนั่นเองอ่าค่อยๆฟังนะใส่หนึ่งต่อมาศูนย์ลบเจ็ด ศูนย์ลบเจ็ดได้ไหมคะอ่ามีอยู่ศูนย์เขาต้องการเจ็ดนิ้วเอาไม่มีเพราะฉะนั้นต้องขอยืมค่ะเอายืมคนข้างหน้า ยืมแปด แปดต้องลบออกไปหนึ่ง แปดหักออกไปหนึ่งจะเหลือ เจ็ดใช่ไหมคะอ่าเจ็ดให้เขาไปสิบ สิบบวกของเดิมเป็นศูนย์ก็กลายเป็น สิบนั่นแหละเองนะคะทีนี้สิบ ลบเจ็ดอ่ะเอาเลขเจ็ดไว้ในใจนับไปเท่าไหร่ถึงจะได้สิบ เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบต้องนับอีกกี่นิ้วคะสามเพราะฉะนั้นคำตอบสิบลบเจ็ดก็คือสามนั่นเอง ต่อมามีอยู่เจ็ด นะคะ ต้องการเก้ามีอยู่เจ็ดอะค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันไม่พอไม่พอเราก็ต้องขอยืมค่ะขอยืมตัวข้างหน้าเลยค่ะอ้าวขอยืมสองต้องหักออกไปหนึ่ง สองหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนั่นเอง ให้เข้ามาสิบ สิบบวกของเดิมอีกเจ็ดกลายเป็นเท่าไหร่คะสิบเจ็ดง่ายๆแล้วก็ใส่เลขหนึ่งไปข้างหน้าค่ะก็กลายเป็นเลขอะไรคะสิบเจ็ดถูกไหม อ่าสิบเจ็ดลบไปเก้าทีนี้นักเรียน ก็อย่างที่บอกถ้าสมมติเราเอาขึ้นมา สิบเจ็ด นิ้วมาลบเก้ามันลำบากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเอาเลขเก้าไว้ในใจ แล้วนับไปเท่าไหร่ นับไปกี่นิ้วถึงได้ สิบเจ็ด เอามาดูครูนับนะคะ เก้าไว้ในใจ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันคือเลขอะไร สิบเจ็ด เราก็นับไปถึงเลข สิบเจ็ด ทีนี้มาดูกันว่ามันมีทั้งหมดกี่นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นิ้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เลข แปด นั่นเอง ยากไหมอ่าค่อยๆนะคะ ทีนี้หนึ่ง ต้องการลบออกไปหนึ่งก็จะเหลือ ศูนย์เองจำไว้ว่าการลบถ้าเลขเหมือนกันลบกันมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อมามีอยู่เก้าลบสองนะคะ ใครที่ ถนัดแบบเอาขึ้นมาเก้านิ้วอ่ะหักออกไปสอง เก้า หักออกไปสองก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่แบบที่ครูคิดก็คือสองไว้ในใจนับไปเท่าไหร่ถึงจะได้เก้า สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดเท่ากันนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคำตอบเก้าลบสองก็จะเหลือเจ็ดค่ะ ต่อมาสองลบไปหนึ่งอ่ะสองลบไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะคะ หรือหนึ่งนับไปเท่าไหร่ถึงจะได้สอง หนึ่งแล้วสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะอ่ะทีนี้ใส่ลูกน้ำนับหนึ่ง สอง สามใส่ข้างหน้าค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้กี่เส้นเอ่ยสองเส้นค่ะ คำตอบที่จะได้ก็คือหนึ่งแสนเจ็ด หมื่นแปด ร้อยสามสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ อันนี้เรามาต่อในข้อสามและข้อสี่ค่ะ ค่ะเรามาต่อในข้อสามและข้อสี่กันเลยนะคะ ทีนี้เหมือนเดิมค่ะเขียนวิธีทำนะคะ จากนั้นเอาจำนวนแรกมาใส่บรรทัดแรกค่ะ เก้าแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสี่ค่ะ บรรทัดที่สองก็เอาจำนวนที่สองมาใส่ค่ะ ห้าอ่ะหนึ่งใส่ให้ตรงกับเลขสี่ค่ะเจ็ดใส่ให้ตรงกับเลขสามค่ะเจ็ดใส่ให้ตรงกับเลขสองค่ะสองใส่ให้ตรงกับเลขหกค่ะสามใส่ให้ตรงกับเลขแปดค่ะห้าใส่ให้ตรงกับเลขเก้าค่ะทำไมเราถึงต้องใส่ให้ตรงกัน เวลาเราลบไม่ว่าจะลบจะบวกนะคะ เราจะต้องใส่ จำนวนหลักให้ตรงกันนะคะ ถ้าเราใส่จำนวนหลักไม่ตรงกันนะคะ ผลลัพธ์ที่จะออกมาก็จะคลาดเคลื่อนก็จะผิดนะคะคำตอบก็จะผิดนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้ใส่เครื่องหมายลบค่ะ เหมือนเดิม เวลาลบอย่าลืมนะ ไม่ว่าจะลบจะบวก จะคูณจะหารจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเริ่มจากทาง ขวามือไปหาทางซ้ายมือก็คือเวลาจะลบจะบวกนะคะ เราจะต้องบวกจากทางหลัก หน่วยไปหาหลักที่มากขึ้นเรื่อยๆ หรือหลักทางซ้ายมือนะคะของหลักหน่วยนั่นเองนะคะอ่ะมาดูสี่มีอยู่สี่หักออกไปหนึ่งค่ะ อันนี้มันง่ายเพราะว่าเรามีมือครบสิบนิ้วใช่ไหมเราก็เลยสามารถนับได้ถูกไหมคะอ่ะขึ้นมาสี่นิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หักออกไปหนึ่งหักปุ๊บเหลือสามค่ะ ต่อมามีอยู่สามค่ะหักออกไปเจ็ดอ้าวไม่พอค่ะนักเรียนไม่พออีกแล้วไม่พอต้องทำยังไงคะขอยืมค่ะถูกต้องนะคะเราไม่พอเราต้องขอยืม สองเวลายืมตัวนี้เราต้องหักออกไปหนึ่ง สองลบหนึ่งก็จะเหลือ หนึ่งนั่นเองนะคะตัวนี้เดิมเป็นเลขอะไรคะสามเราก็ใส่ ข้างหน้าหนึ่งหน้าเลขสามค่ะมันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่สิบสามนั่นเองทีนี้สิบสามนิ้วค่ะนักเรียนเราจะเอามือจะเอาเท้าด้วยมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเจ็ดไว้ในใจค่ะแล้วนับไปจนถึงเลขสิบสามค่ะเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้กี่นิ้วหกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เลขหกค่ะ ต่อมามีอยู่หนึ่งค่ะหนึ่งต้องการถึงเจ็ดอีกแล้วค่ะไม่พอค่ะนักเรียนไม่พอก็ขอยืมค่ะยืมค่ะข้างหน้าหักออกไปหนึ่ง หกหักออกไปหนึ่งจะเหลือเลข ห้าค่ะตัวนี้ ใส่หนึ่งเข้าไปเลยค่ะก็จะกลายเป็นเลขอะไรเอ่ยสิบเอ็ดถูกต้องไหมคะสิบเอ็ดลบไปเจ็ดค่ะเจ็ด เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนับไปถึงเลขนี้นะจะได้เท่าไหร่ สี่ค่ะ ต่อมามีอยู่ห้าอ่ะพอค่ะห้าหักออกไปสอง หนึ่ง สองเหลือ สามค่ะ ต่อมามีอยู่ แปดอ่ะขึ้นมาแปดนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดค่ะขึ้นมาแปดนิ้วเสร็จแล้วหักออกไปสามค่ะหนึ่ง สอง สามค่ะ ก็จะเหลืออะไร ห้าใช่ไหมคะเราก็ใส่เลขห้านั่นเองนะคะ ต่อมา มีอยู่เก้าอ่า มีอยู่เก้าปุ๊บขึ้นมาเก้า เก้าหักออกไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เหลือเท่าไหร่คะสี่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาแล้วอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะหนึ่ง สอง สามใส่ลูกน้ำแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ อย่าลืมนะขีดปากกาแดงนะ อ่าจากนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเท่าไหร่เอ่ยสี่ แสนห้า หมื่นสามพัน สี่ร้ หกสิบสามนั่นเองอ่ะมาดูข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนต้องไปทำต่อแล้วเนาะข้อสุดท้ายของวันนี้ก็คือข้อที่สี่นั่นเองอย่าลืมเขียนวิธีทำขีดเส้นใต้สองเส้นจากนั้นเอาจำนวนแรกใส่บรรทัดแรกค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใส่เครื่องหมายลูกน้ำด้วยนะคะจำนวนที่สองใส่ให้ตรงกับบรรทัดที่สองซึ่งแต่ละหลักจะต้องตรงกันนะคะ แล้วขีดเส้นใต้บรรทัดที่สองหนึ่งเส้นค่ะแล้วอย่าลืมเครื่องหมายอะไรเอ่ยติ๊กตอกเครื่องหมายลบค่ะ อ่าจากนั้นมีอยู่หนึ่งค่ะหนึ่งแต่เขาต้องการลบไหมถ้าเขาไม่ต้องการลบเพราะฉะนั้นเราก็ใส่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะเพราะหนึ่งเขาไม่ได้ขอยืมมันก็ต้องมีค่าเท่าเดิมก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะมีอยู่สองค่ะต้องการเจ็ดไม่พอต้องขอ ขอไม่ใช่ขอตังค์นะคะต้องขอยืมนะคะขอยืมห้าต้องหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือสี่ค่ะเดิมตัวนี้คือเลขสองใช่ไหมคะอ่าใส่หลักสิบไปค่ะคือเลขหนึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ มันก็คือการเอาสิบมาให้ใช่ไหมสิบมาให้ ทำไมถึงเป็นสิบเพราะว่าตรงนี้มันคือสิบใช่ไหมคะตัวนี้คือหนึ่งร้อยทีเนี้ยหนึ่งร้อยเป็นสิบเท่าของสิบมันก็คือสิบนั่นเองนะคะสิบของตัวนี้ มันก็เลยเป็นสิบบวกกับของเดิมสองก็เลยกลายเป็นเลขสิบสองนั่นเองนะคะ ทีนี้เจ็ดลบสิบสองค่ะเจ็ด เจ็ดนับไปเท่าไหร่ถึงจะได้สิบสอง เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้ห้าค่ะใส่เลขห้า ต่อมาสี่ลบไปแปดค่ะลบไม่ได้เราก็ต้องขอยืมยืมอีกแล้วนะคะ ยืมเก้า เก้าหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือแปดค่ะตัวนี้ใส่เลขหนึ่งได้เลยค่ะก็จะกลายเป็นเลขอะไรเอ่ยสิบสี่ถูกไหมเพราะมันคือสิบไหมคือต้องเป็น อยู่เลขหนึ่งจะต้องอยู่หน้าเลขสี่แล้วมันก็เลยเป็นสิบบวกสี่ก็กลายเป็นสิบสี่เพราะฉะนั้นง่ายๆเราก็ใส่เลขหนึ่งไปเลยเนาะหนึ่งข้างหน้าเลขสี่ก็จะกลายเป็นสิบสี่นะคะ ทีนี้แปดนับไปเท่าไหร่ถึงจะได้สิบสี่ลูกแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้หกค่ะเราก็ใส่เลขหกค่ะ มีอยู่แปดค่ะนักเรียนมีอยู่แปดหักออกไปสาม หนึ่ง สอง สามก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เหมือนกันนะคะ สุดท้ายยังไม่สุดท้ายอ้าวเลขเหมือนกันลบกันจะได้เท่าไหร่เอ่ยบอกไปแล้วถ้าเลขเหมือนกันลบกันจะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อมามีอยู่เก้าค่ะมีอยู่เก้าปึ๊บหักออกไปสาม หนึ่ง สอง สามก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่เลขหก แล้วอย่าลืมขีดเส้นใต้กี่เส้นคะสองเส้นแล้วใส่เครื่องหมายอะไรด้วยลูกน้ำค่ะคำตอบที่จะได้ก็คือหกแสนห้า พันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะครูก็ได้สอนไปแล้วทั้งหมด สี่ ข้อ ก็ให้เรียนไปทำต่อในข้อ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ สิบ ค่ะ ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าในไลน์กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลองทำในแบบฝึกหัดกัน โอเคไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ